สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง NV NeoVerse วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังสร้างกระแสไปทั่วโลก กับ New 2025 All New Premium Ford รถยนต์เจเนอเรชันใหม่ที่ Ford ออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์อนาคตอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์สุดล้ำเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะทรงพลังและระบบความปลอดภัยอัจฉริยะที่ก้าวหน้าไปอีกขั้น บอกได้เลยว่ารุ่นนี้คือหนึ่งในรถพรีเมียมที่แฟนๆ Ford ทั่วโลกต่างรอคอย และในวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดแบบเต็มๆทั้งภายนอกภายในเครื่องยนต์ฟีเจอร์ และความรู้สึกจากประสบการณ์ผู้ใช้จริงแบบเจาะลึกชนิดที่คุณจะได้เห็นทั้งภาพรวมและรายละเอียดเล็กๆ ที่ทำให้รถรุ่นนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ดีไซน์ภายนอกของ All New Premium Ford 2025 ถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดบนแนวคิด Progressive Strength ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเฉพาะตัวของ Ford เข้ากับเส้นสายแบบอนาคตที่มีความเรียบแต่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix ออกแบบทรงเรียวสวยให้ลุคโฉบเฉี่ยวทันสมัยและช่วยเพิ่มทัศนวิสัยอย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพแสง ไฟ Daytime Running Light เป็นเส้นยาวแนว Horizon Bar สไตล์ใหม่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้รถดูโดดเด่นตั้งแต่ระยะไกล ชุดกระจังหน้าออกแบบใหม่ทรงกว้าง พร้อมลวดลายแบบ Floating Diamond ที่มีความพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เติมความดุดันให้กับด้านหน้าได้ดีมาก ด้านข้างของรถถูกปรับเส้นสายให้ลู่ลมเป็นพิเศษเพื่อลดแรงต้านอากาศ พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ 19-21 นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อย ที่ออกแบบให้มีสไตล์แบบ Aero Blade เพื่อช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและประสิทธิภาพการลู่ลม ช่วงล่างแบบใหม่ถูกลดจุดศูนย์ถ่วงเล็กน้อย เพื่อให้การเข้าโค้งเฉียบคมและมั่นคงยิ่งขึ้น เสา A-pillar ถูกทำให้บางลงเพื่อเพิ่มมุมมองด้านหน้า ตัวถังใช้วัสดุผสมแบบ Ultra High Strength Structure ซึ่งทำให้รถมีความแข็งแรงทนทานและปลอดภัยมากกว่าเจเนอเรชันก่อนถึง 30% เมื่อมองไปที่ด้านหลังไฟท้ายแบบ LED Full Width ดีไซน์ใหม่สไตล์ Futuristic Line ให้ความรู้สึกพรีเมียมระดับยุโรป กันชนท้ายติดตั้ง diffuser ดีไซน์แบบ Air Channel ที่เน้นลดแรงต้านลมและช่วยเสริมสมดุลของตัวรถเวลาขับที่ความเร็วสูง ฝากระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบ Smart Kick Sensor ที่ตอบสนองได้ไวมากทำให้การใช้งานสะดวกในชีวิตประจำวัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในคุณจะพบกับคอกพิทที่ทันสมัยขึ้นมาก ทั้งหมดถูกออกแบบตามแนวคิด Human Center Premium Space ที่เน้นความเรียบหรูและสะดวกสบายสุดขีด แผงหน้าปัดเป็นแบบ Full Digital Cluster ขนาด 12.5 นิ้วพร้อมกราฟิกใหม่ที่คมชัดระดับ Ultra HD ส่วนกลางติดตั้งจอมัลติมีเดียทัชสกรีนขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto และระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะของ Ford แบบใหม่ที่ใช้ AI ประมวลผลเพื่อช่วยเรียนรู้รูปแบบการขับของผู้ใช้ แล้วส่งคำแนะนำแบบเรียลไทม์เช่นการขับประหยัดการเตือนเส้นทางที่ติดขัดหรือสถานีชาร์จไฟที่ว่างอยู่ใกล้สุด ระบบเสียงภายในของรุ่นนี้มาพร้อมลำโพงรอบทิศทางคุณภาพระดับ premium audio ให้เสียงคมชัดรายละเอียดดีลึกและรองรับระบบ 3D Surround ที่มอบประสบการณ์ด้านความบันเทิงที่เต็มอารมณ์ เบาะนั่งถูกออกแบบด้วยวัสดุพรีเมียมระดับ Luxury Class พร้อมระบบระบายอากาศอุ่นเบาะและการปรับไฟฟ้าแบบ 12 ทิศทางพนักพิงศีรษะออกแบบใหม่ให้โอบกระชับมากขึ้นเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้ในการเดินทางระยะไกล ด้านพื้นที่ภายในนั้นกว้างเป็นพิเศษเพราะใช้พื้นแพลตฟอร์มใหม่ที่เพิ่มความยาวฐานล้ออีก 40 มิลลิเมตร จึงให้พื้นที่ขาและศีรษะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมากขึ้น ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุใหญ่ขึ้นถึง 560 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังจะได้พื้นที่สูงสุด 1,450 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลด้วยครอบครัวหรือการบรรทุกของขนาดใหญ่ ระบบไฟในห้องโดยสารเป็นแบบ Ambient Light รอบคันรองรับสีมากกว่า 64 เฉดสามารถปรับตามจังหวะเพลงหรือโหมดการขับเช่น Comfort Sport หรือ Calm Mode เพื่อให้บรรยากาศในรถสอดคล้องกับความรู้สึกของผู้ขับในแต่ละช่วงเวลา หัวใจหลักของ All New Premium Ford 2025 อยู่ที่เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่มีให้เลือกหลายแบบ ได้แก่เครื่องยนต์ไฮบริด Plug-in Hybrid และรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ EV โดยแต่ละระบบได้รับการปรับปรุงให้แรงขึ้น ประหยัดขึ้นและปล่อยมลพิษลดลงอย่างชัดเจนระบบ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ใช้แบตเตอรี่แบบ High Density ที่ทำระยะทางขับไฟฟ้าได้ไกลถึงเกือบ 110-130 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งถือว่ามากเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองในชีวิตประจำวัน โดยแทบไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลย ส่วนรุ่น EV นั้นมาพร้อมมอเตอร์คู่ Dual Motor ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังสูงสุดกว่า 340-380 แรงม้า อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายใน 5.2 วินาที และใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่รองรับการชาร์จเร็วแบบ Ultra Fast Charging ซึ่งสามารถชาร์จจาก 10%ไป 80%ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ 20-23 นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Adaptive Dynamic Suspension ที่สามารถปรับแข็งอ่อนได้อัตโนมัติตามพื้นถนนและรูปแบบการขับ เช่นหากผู้ขับเลือกโหมดสปอร์ตช่วงล่างจะหนึบขึ้นพวงมาลัยจะหนักขึ้นและการตอบสนองของคันเร่งจะคมชัดกว่าเดิม ส่วนโหมด Comfort จะเน้นขับนิ่มเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีมาก ระบบความปลอดภัยของ Ford ในรุ่นนี้ก้าวล้ำที่สุดเท่าที่เคยทำมา โดยติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคันมากกว่า 20 จุดกล้อง 360 องศาแบบ ultra wide และเรดาร์ตรวจจับสี่ทิศทางพร้อมระบบ Ford Company Pilot 360 บวกเวอร์ชันใหม่ที่รองรับระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติระดับสูง เช่น ระบบรักษาระยะห่างอัจฉริยะ ระบบบังคับเลนอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนตอนกลางคืน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น ระบบช่วยจอดแบบออโต้ Smart Parking นอกจากนี้ยังมีระบบ Emergency Safety Override ที่จะเข้าควบคุมรถอัตโนมัติหาก AI ตรวจพบว่าผู้ขับหลับในหรือมีอาการผิดปกติในการควบคุมพวงมาลัย ในภาพรวม All New Premium Ford 2025 คือรถที่ถูกสร้างขึ้นเพื่ออนาคต ทั้งความสวยงามที่ทันสมัยเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบเต็มๆ และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ขับทุกประเภท ตั้งแต่คนเมืองไปจนถึงนักเดินทางไกลหรือผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ถ้าคุณกำลังมองหารถพรีเมียมที่ครบทุกด้าน รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในปี 2025 อย่างไม่ต้องสงสัย และนี่คือการรีวิวแบบเต็มของ New 2025 All New Premium Ford ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง NV NeoVerse ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป สวัสดีครับ